แต่วันนี้กระบวนการข่าวในโลกโซเชียลออกมา ดิสเครดิตรัฐบาลว่านี่ไงรู้อะไรกับสแกมหรือเปล่าไม่ดำเนินการ ต้องรู้เท่าทันกระบวนการเหล่านี้ แล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้รองนายกอนุทิน สั่งสอบเส้นเงินปรินซ์กรุ๊ป ย้ำไม่มีการแต่งตั้งวรภัคคุมตรวจสอบ นี่คือปฏิเสธข่าวแต่เมื่อวานแล้วนะ แล้วให้ชี้แจงด้วยว่าโยงสแกมเมอร์ยังไง ไปฟังที่นายก บอกเมื่อวานนี้นะว่าคุณวรภัคเองต้องชี้แจง
ผมได้ให้ท่าน ทำ เรื่องชี้แจงมาว่าพอมันมีข่าวแบบนี้ซึ่งท่านก็บอกว่าท่านก็จะชี้แจงใน Facebook ของท่าน แล้วท่านก็จะชี้แจงสื่อมวลชนแถลงข่าว นะแล้วผมก็บอกไหนๆทำอย่างนี้ก็ทำ เรื่องชี้แจงให้นายกรัฐมนตรีได้รับทราบด้วยเป็นลายลักษณ์อักษร ถ้าคนไหนทำผิดเราก็ต้องดำเนินการตามนั้นนะครับ ผมได้ให้ท่าน
นี่คือที่นายกพูดเมื่อวานนี้แล้ววันนี้คุณวรภัคก็แถลงข่าวชี้แจง